662 6555 ครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทจงไทยเจียนหมิงเอี้ยวเอียกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลครับพร้อมด้วยคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มเจสดีตาสมเกาหลีตังกุยจับและสมโอทีครับสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้นี่ ยกนี้น่าจะเปิดเกมออกอาวุธกันเต็มตัวแล้วนะครับอีสานเหนือเดินขยับเข้าไป มีตีนซ้ายหน้านะครับแต่ถ้าหลุดถ้าหลวมนี่โอ้โหคมเฉือนคมมีแข้งขวานี่โต้คืนหนักๆนะครับมาดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับชิงกันออกอยู่นะครับตอนนี้
อ้าววันนี้นะครับแม่ไม่ดูไม่ได้นะมวยดูดีเลยทีเดียว วันนี้นะครับคุณสมพรแก้วรัศมีโชตินี่จาก SP ด้วยนะแล้วก็ชูชีพตรีโภคานี่ลุ้นรายการนี้ก็หมากับเหมือนกับยะรายการนี้เลยบางทีบางครั้งก็ไปจัดที่อยุธยาตลอดนี่แหละครับทูฟยูนี่มวยมันให้ท่านได้ชมกันมันๆอย่างนี้เลยทีเดียวนี่โอ้ยอุทัยทัพอาสานี่ขาดไม่ได้
นี่ครับเรียกว่า FC ครับเพียบเลยครับแฟนๆของ True4U ช่อง 24 รายการมวยวันอังคารก็มวยมันสนั่นเมืองพระสบดีศึก PETCHYINDEE วันศุกร์แบบนี้ครับมวยมันวันศุกร์ตอนนี้มวยมันรองคู่เอกเดี๋ยวต้องดูครับมานอกกับในนอกกับในครับเดี๋ยวต้องดูมาเขาบอกว่าเดี๋ยวคมเฉือนคมเครื่องติดเมื่อไหร่นี่มาเดินตีทะลุแต่ว่ากว่าจะถึงตัวนี่ต้องดูครับอีสานเหนือประเภทมาอาวุธจัดจ้านเหลือเกินครับพี่อาลี
ดูว่าจุกจิกด้วยนะครับมีลูกถีบคอยทำร้ายจังหวะเอาไว้แล้วก็มีแข้งนั้นออกแม่นคมเฉือนคมก็พยายามนะครับถีบทำลายจังหวะแล้วก็มีแข้งขวาสวยๆเหมือนกันเกมการชกยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันวงในเลยครับคู่นี้ดูว่ามวยเข่าอาชีพอย่างคมเฉือนคมจะเบียดปล้ำในได้หรือเปล่าครับ
มาวันนี้นะครับป๋าเปี๊ยกฝากมาเลยนะน้องบอล
ครับ
อยู่ในทีมพวกเราอยู่แล้วป๋าเปี๊ยกคุณปัญญาทองไทยนะ
ครับ ครับ
เปิดโอเชียนคามาน่าอยู่ที่งามวงวาน
ครับ
โอเชียนคามาน่านะฝากแฟนมวยไว้ด้วยไปพักผ่อนหย่อนใจกันนะเอามาบนเวทีนะครับยก3ไฟแดงอีสานเหนือน้ำเงินคมเฉือนคมโอ้โหนี่มวยมันจะต้องต่อยกันอย่างนี้ดูดีเลยนะครับอีสานเหนือขยับมาอีก คมเฉือนคมมากาดไม่ตกนะครับเอาทีไปทีนึงอีสานเหนือ เอา รองสุทัศน์ก็ดูรายการนี้อยู่สุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงนี่เอา มาล็อกเลยล็อกตีไปตีไปปลายยกแล้วนะครับเหลืออีกนิดนึง
โอ้โห ดูครับมาตอนนี้วงในซัดกันนัวเนียเลยครับกรรมการธงชัยมาบอกมากลางเวทีครับปลายยก3ปลายยก3มาเดี๋ยวดูเม็ดสุดท้ายใครได้ หมดยกที่ 3 พักกันแป๊บต้า 45 ปี สยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต และผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับยกที่ 4 น่าจะเป็นยกของสงครามเข่าแล้วนะครับเดินเบียดเดินขยับเข้าไปคมเฉือนคมจะปล้ำในตีเข่าโอ้โหแต่ว่าอีสานเหนือนี่วงในก็ไล่แขนแล้วก็ตีล็อกได้ดีเหมือนกันเลยครับเกมการชกวงในนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนครับ
เอาอ่อนเนื้ออ่อนนมไม่ได้เลยอีสานเหนือแดงนะครับน้ำเงินคมเฉือนคมฝันไปอีสานเหนืออีสานต้องเหนือเอาเสียไปแต่ว่าอะไรก็เกิดได้นะครับเอาเทเท เทไปตีไป เอาล็อกไว้ นี่เลยครับคมเฉือนคมโดนล็อกโอ้โหเหมือนครีมปากตายเลยเอาไม้มารูปร่างกับโอ้ยฟันเลยแต่เข็มละ500ไม่ต้องห่วงแต่เท่าไหร่มากเท่าไหร่ใจเท่านั้นเอาเสียบไปเสียบไปอีสานเหนือเอาคมเฉือนคมเอาเลาะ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 เล็มเลาะเล็มเอาเสียบมาคมเฉือนคมเอาอีสานเหนือตะแคงไว้ตะแคงไว้
โอ้โห ดูครับมาสุดมันเลยครับรองคู่เอกของเรากรรมการธงชัย ดึงออกมาว่ากันต่อกลางเวทีตอนนี้มาโอ้ยอีสานเหนือฟันศอกเข้าไปมาสองศอกแล้วโอ้ยแต่ว่าดูคมเฉือนคมโอ้ยโอ้ยมาเอียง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 มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ
โอ้โหทำท่าเอียงให้เห็นนะครับอีสานเหนือนี่แม่นครับดูนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับสับเข้าไปดูออกอาการโอ้ไล่ขย้ำแล้วนะครับตอนนี้วงในนี่เขาบอกว่าคมเฉือนคมนี่ในอาชีพแต่วันนี้มาเจออีสานเหนือโอ้โหทนไม่ไหวแล้วครับ
โอ้โห
เรียกว่างัดก็ไหวนี่เต็มปลายคางนะครับ
เอาขึ้นมาอีกนี่เลยครับโอ้โหนี่แหละมาเขาเรียกว่าใส่สูตรนั่งโตโยต้าเคมอเตอร์เลยม้วนเดียวเลยม้วนเดียวเลยอีสานเหนือโอ้โหขย้ำอย่างเดียวเลยนะครับอ้าวปลายยกไม่หยุดไม่หยุดอีสานเหนือโชติบางแสนน้ำเงินคมเฉือนคมเน่าต่อยลำตัวเอามาแกกะเก็บเลยนะครับอีสานโอ้โหกรรมการมาทำหน้าที่ได้ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าย้ำเลยอ่ะ นี่แหละครับแค่ยก4นะครับวันนี้โอ้โหเจ๋งๆเลยนะครับอีสานเหนือโชติบางแสน เป็นฝ่ายชนะนะครับ คมเฉือนคมนะครับบอลมหาชัยในยกที่4แบบหมดทางสู้เลย นี่แหละครับมาดผู้ชนะนี่เท่เลยนะครับโอ้โหดูดิ เดี๋ยวดูภาพช้านิดนึงขอภาพช้ามาหน่อยขอภาพช้ามาหน่อย โอ้โห ลูกไหนนะครับ มาดูนะครับนี่ปังศอกก่อนปักษาแหวกรังไปเลยแล้วก็เล่นลงดานประตูอีกกระซัวด้วยเข่านะครับฟันก่อนนะครับทาง โอ้โหอีสานเหนือก็มาแรงจริงๆเลยทีเดียว นี่โอ้นี่ฟันก่อน ฟันอีกดอกหนึ่งฟันอีกโอ้โห โอ้โหรามาศูนย์ขว้างขวานโอ้โหทุกลูกเลยนะครับอีสานเหนือวันนี้ โอ้โหคมเฉือนคมรับไม่อยู่กรรมการทำหน้าที่ได้เป๊ะเป๊ะเลยนะครับบางต่อย โอ้โหอะไรกันเนี่ยนี่นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยมันโอ้โหแรง